ครับวันนี้มาชมต้นอะโวคาโดที่มีปัญหานะครับ ก็คืออาการ sunburn นะฮะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีน้ำค้าง ช่วงกลางวันก็มีแดดร้อนต้นไม้ปรับตัวไม่ทันนั่นเองนะครับ วันนี้มาชมวิธีการ แก้ไขและก็วิธีการป้องกันกันครับ ตัวนี้ก็เป็นบูเจ็ตนะฮะ ต้นนี้มีอาการ ขอบใบแห้งแล้วก็ใบเริ่มเหลืองจากนั้นก็เริ่มร่วงนะใบเริ่มร่วง เราก็ให้น้ำปกตินะทุกต้นให้น้ำเหมือนกันเท่ากันนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ต้นของเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเขาก็เลย แสดงอาการออกมานะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับที่เป็นนะครับ วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆนะ อันดับแรกก็ไปหาซื้อฮิวมิกมานะครับฮิวมิก ผงจาก แอปออนไลน์ต่างๆนะครับ ราคาไม่แพง ได้มาแล้วก็เอามาผสมน้ำนะครับแล้วก็ เอามารดใต้ทรงพุ่มนะบริเวณรอบๆทรงพุ่ม จากนั้นนะครับใช้หญ้าแห้งหรือฟางแห้งนะครับปกคลุมดินเอาไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นหน้าดิน อีกไม่นานนะครับก็จะเริ่มเห็นนะไม่เห็น ยอดออกมา เขียวๆแบบนี้นะครับก็ เขาจะเริ่มฟื้นต้นของเขาเองนะครับ แล้วเขาก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะเมื่อเข้าฤดูร้อนนะหรือฤดูฝนนะครับ ตอนนั้นนะครับ ใบเขาก็จะกลับมาเขียวเต็มต้นเหมือนเดิม นะครับเป็นวิธีการง่ายๆที่นำมาฝากกันนะครับ ใครเป็นนะครับรีบ รักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ บางต้นก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับเริ่มติดดอกแล้วนะฮะ